มีเรือนไทยหลังหนึ่งในจังหวัดอยุธยาที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ครับ ไม่ใช่เพราะมันเก่า แต่เพราะมันน่ากลัว เล่ากันว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน มีหญิงสาวคนหนึ่ง เธอกำลังจะแต่งงานกับชายที่เธอรักครับ ทุกอย่างถูกเตรียมไว้พร้อมทั้งขันหมาก และขบวนแห่แต่เจ้าบ่าวกลับไม่มาครับ สุดท้ายมีคนมาบอกว่าเจ้าบ่าวไปแต่งกับหญิงอื่นในอีกหมู่บ้านหนึ่ง หญิงสาวคนนั้นเสียใจ จนแทบขาดใจ ในคืนนั้นเองเธอก็แขวนคอตายอยู่ในเรือนหอ ตั้งแต่นั้นมาเรือนไทย หลังนั้นก็ถูกปิดตาย ไม่มีใครกล้าเข้าไปอีกเลย แต่สิ่งที่น่ากลัวคือ ทุกๆวันครบรอบวันแต่งงานที่เธอรอ ชาวบ้านแถวนั้นจะได้ยิน เสียงขบวนขันหมาก ดังขึ้นตอนตีสาม ทั้งเสียงกลองเสียงคนเดิน และเสียงหัวเราะของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ไม่มีใครรู้ว่าเป็นใคร หลายคนที่เคยลองของแอบเข้าไปในเรือนยามดึก บางคนกลับออกมาไม่ได้ บางคนกลับมาแต่กลายเป็นบ้า และบางคนก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย เขาว่ากันว่าเธอยังรอเจ้าบ่าวคนนั้นอยู่ จนถึงทุกวันนี้ครับ